เอาละครับก็
Follow me.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ เราน่าจะได้ไปเรดบ้านคนแล้วเนี่ย หลังจากที่เราแบบ วิ่งหายิงคนนะ นี่ อันนี้คือช่วงนี้บอกเลยว่าแบบ ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลยนะ ในเซิร์ฟเหมือนกับ โปรมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยเนี่ย แล้วก็ ไม่ได้หาลงเล่นจริงจังสักที อันนี้ก็นี่ครับมันก็แบบคนใน clan เขาก็เล่นกันอยู่นะ ตอนจะ raid เขาก็ชวนมางี้แหละแล้วก็ไป แล้วก็จะได้หาลงวิ่งเล่นบ้าง แล้วก็ไปดูครับเนี่ยผมก็เพิ่งเข้ามา ไม่รู้ว่าแบบบ้านที่เราจะ raid นี่คือ มันจะโหดเปล่านะ เห็นพวกนี้มันบอกว่าแบบ clan ใหญ่ใช่เหรอต้องลองดู มันบอกว่าหลายคน ตอนนี้พวกเราก็น่าจะมี 4-5 คนเนี่ย เฮ้ยเรียบร้อย ขนาดชนไก่นี่คือรถยังลอยขนาดนี้เลยเหรอ เอาเรื่องเกิน เฮ้ย มาที่เราจะเรทนี่คือท่าเรือเหรอ แสดงว่าก็เป็นแบบเจ้าถิ่นท่าเรือดิ นี่ต้องลองดูแล้วเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้ลองจริงนะ เข้ามานี่คือไปเลย นี่แต่ชุดก็ชุดกระดูกนะ เอาว่า มันก็เป็นแบบเซิร์ฟอารยธรรมไง มันก็เรียนชุดไม่ได้ แล้วก็ใส่ไปเซตผสมเนี่ย นี่ตกใจนึกว่าเป็นบ้านไม้หลังนี้ ทำบ้านแค่นี้นี่คือชิวๆมีบ้านไหมเนี่ย เฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ยเรียบร้อย โอ้โห โอ้ย แสดงว่าเรามาตอนที่แบบมาเรดเสร็จพอดีนะ นี่ไงโดนตัดหน้าไปละ ตอนแรกนี่คือคิดว่าเพื่อนนะเห็นยืนแบบนี้เนี่ย โดนเรดเฉย เดี๋ยวหาพวกเตียงก่อนนะอันนี้ไม่รู้ว่าเตียงใครก็ปล่อยไว้ ไม่ จะมาเรดบ้านนี่ก็ โดนเรดตัดหน้าว่ะ แต่เราก็น่าจะได้แบบของฟรีแล้วนะไม่ต้องไปเรดละ เดี๋ยวค่อยไปดูหาบ้านพวกมัน ไม่น่าเหลือเลยนะ มา ไปเก็บของ ก็ว่าอยู่แบบจะเรดบ้านมันตรงไหนกัน นี่ โดนซะละ เฮ้ย มีมาใหม่ นี่ พอเป็นเซิร์ฟนี้คือแบบยิงง่ายๆเลยนะ มันใส่แค่ชุดกระดูกชุดเหล็กไง มันก็เรียนชุดไม่ได้ แล้วก็ยิงตายแบบชิวๆ อันนี้ตัวเปล่า เดี๋ยวไปดูของ เพื่อนน่าจะเก็บหมดแล้วบ้างเนี่ย แต่ในเซิร์ฟนี่คือคนก็น้อยๆอยู่นะ น่าจะเหลือแค่บ้านพวกที่มา raid เนี่ย เราก็เก็บของแล้ว น่าจะต้องไปดูบ้านมาเลยนะ ถ้า raid ได้ก็จัดการ ไม่น่าเหลือเลยนะ ดูดิ นี่ แต่ก็ยิงไปหลายตัวอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย มันยืนเก็บของไง นี่เตาใหญ่ ไม่รู้ว่ามียัง นี่ศพนี้ยังเหลือแร่ เก็บมา ก็ถือว่าได้โย บ้านที่เราจะ raid แต่ก็ได้แบบฟรีๆ มา อันนี้ก็เก็บไป โอเค เต็มตัว ตอนนี้ก็ต้องกลับบ้านก่อนเลยนะ เราก็กระเป๋าเต็มแล้วไง นี่ก็ไปส่องดูบ้านมันกัน เมื่อกี้มันก็มาไวอยู่นะ เรายิงไปก็ มีตัวมีปืนวิ่งมาทางนี้เนี่ย บ้านมันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะ แล้วก็ หาไป ตอนนี้ก็ขอกลับไปเก็บของก่อน อันนี้คนนั่งอยู่เนี่ย เห็นไกลๆ คนหรือว่าบอท น่าจะบอทนะ นึกว่าคน เห็นมันยืนนิ่ง เอ้ย นี่อีกตัว อันนี้คนปะ ฝ่าไม้อยู่ ตีเนียนปะเนี่ย เอ้า บอท เขาเนียนอะนึกว่าคน บางทีคนมันก็แบบเนียนไปตีต้นไม้นะ แกล้งเป็นบอทไง แล้วก็ปล่อยอยู่ๆมันก็รอดไป กลับบ้าน แล้วก็ค่อยหาบ้านมันนะ เอ๊ะ เรียบร้อย อันนี้คือยังไม่เห็นบ้านมาเลยนะ อยู่เกาะเหรอ ถ้าเรทพวกมันไปก็เซิร์ฟนี้ก็น่าจะเงียบแล้วนะ เห็นบอกว่ามี2พวกไงเมื่อกี้ก็ แตกไปแล้ว1น่าจะเหลือแค่พวกนี้เลยเนี่ย แล้วก็เรทไป เราจะได้มีอะไรเล่นสักหน่อย นี่ก็บินไปดูที่เกาะกัน เอ้าบ้านนี้เหรอ นี่ นึกว่าอยู่ที่เกาะ แช่ นี่ดูดิหลายชื่อ ในบ้านมันก็ยังเป็นแค่หินข้างในก็เหล็ก น่าจะพอได้อยู่นะ แต่ก็หลายชื่ออยู่เนี่ยแล้วก็มา 5-6 คนนะน่าจะพอไหวแหละมาต้องจัดละ ก็ตั้งเตียงก่อนเลย เฮ้ยอยู่บ้านด้วยว่ะ เห็นมีคนบนบ้าน เหมือนกับมารอเรามาเลยเนี่ย เอาเรื่อง นี่ แอบไปละ แบบนี้ก็น่าเล่นหน่อยมีมันแบบมันอยู่บ้านไง โอ้ยเอาว่ะ แสดงว่ามันก็ยิงได้อยู่นะ เมื่อกี้ก็โผล่ไปนี่คือแบบโดนยิงเลยเหรอ แบบนี้ก็ค่อยน่าเล่นหน่อย นี่มันเฝ้าตรงนั้นเลยวะ แล้วก็ ต้องรีบวิ่งแล้วก็ไปสร้างแบบไวๆสร้างสูงๆไว้ก่อน โอ้ยดูดิโอ้โหเอาวะ อันนี้ก็เหมือนเดิมให้พวกเพื่อนนี่ไปเรทนะ แล้วก็ เป็นคนโคบเช่นเคย มันอยู่บ้านกี่ตัววะเนี่ย ชื่อก็หลายชื่ออยู่นะ เฮ้ยบ้านก็เหมือนกับ กำลังสร้างเลยเนี่ย มีจุดที่แบบ ยังไม่ได้เติม แล้วก็เลดก่อนเลยนะ เดี๋ยวก็ต้องไปดูอีกฝั่งดีกว่านะ ฝั่งนี้มันไกลเกิน วันนี้ก็ส่วนกลางที่แบบโผล่มาเป็นเหล็กเนี่ย บ้านอะไรกันเนี่ย แล้วก็เฝ้าดูแบบนี้เลยนะ เผื่อมันเข้าหลังแล้วก็จะได้ยิงให้ วันนี้ก็ เดี๋ยวไม่มีคนครบเดี๋ยวจะชิบหายเอานะ ดูดิเหยื่อละ น่าจะเริ่มมา แต่มันก็หลายชื่ออยู่นะ ไม่รู้ว่ามันออนกี่ตัวเนี่ย ที่เห็นก็ 2-3 ตัววิ่งเมื่อกี้เนี่ย ไม่รู้ว่าแบบพวกลงใหม่หรือว่ายังไงเนี่ย ว่าผมว่า เราไปดูบนบ้านดีกว่า อันนี้คือหน่วงๆเลยว่ะ บ้านก็มีแค่หลังแค่นี้นะ ทำไมหน่วงวะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะยิงได้เปล่า ดูดิ ขยับก็ยังจะช้าอยู่ แต่ก็ต้องไปแล้วเนี่ย เพื่อนน่าจะเรทละ แล้วก็มาดูฝั่งนี้เลยนะ เดี๋ยวมันก็ต้องออกมา แล้วก็ จะได้ยิงได้ ประตูก็คือหลายทางอะน่าจะออกแบบได้ทุกทางเลยพวกนี้เนี่ย นี่ดูดิ ชื่อมันเป็นแบบเป็นตี้แก๊งเลยวะ ไม่เคยเจอ นี่ตรงนั้นมันประตูว่ะ มันเข้าได้เนี่ย แล้วก็ต้องสูงกว่านี้ นี่โดนยิง มันก็น่าจะเอาหลายตัวอยู่นะดูดิ มีข้างบนข้างในเมื่อกี้เนี่ย แบบนี้ก็น่าจะน่าเล่นหน่อย โอเคไอ้นี่ปืนหนัก M4 ป่ะเนี่ย ข้างบนมีหนึ่ง อุ้ย เฮ้ย โอ้โห โดดลงหลัง ตายไปซะ โว้ปืนในตัวหลายกระบอก โอเคเราก็ยึดมา ได้อยู่ อันนี้ก็กางเกงเหล็กผมก็ต้องการพอดี ได้ชุดมาใส่แล้ว แล้วก็ไปครบต่อ
Follow me.
น่าจะเรทไม่ยากนะบ้านนี้เนี่ยมันก็ ยังเป็นแค่แบบพวกหินพวกเหล็กเองเนี่ย เอา มันอยากจะมาเก็บของอีกเหรอเราก็เก็บไปหมดละ โอ้ย ตกใจ อันนี้เตียงบ้านเตียงไป โอ้โหกนเบาพวกมันยังมีปืนวะเนี่ย คนแบบกำลังล้อมบ้านเจเรตอยู่เนี่ยมันก็ยังใช้กลเบา ไม่บอกว่าปืนหมดแล้วนะ นี่ไอ้นี่ปืนหนักยังเหลืออยู่ แต่ก็มันอยู่ในบ้าน มีคนขึ้นมา ดูดิมันก็หลายตัวอยู่นะ เอาปะ นี่คนเบา เอ๊ะเก็บของละ เดี๋ยวตายมาก็ของหายหมดนะแล้วก็ เก็บของดีกว่า เดี๋ยวไม่มีของจะเล่น นี่เพื่อนน่าจะเรทจริงละ เมื่อกี้มีเสียงบ้องนะ ของพวกมันเหรอ นี่โผล่มาตายซะ เอ๊ะเราน่าจะครบง่ายละเรทฝั่งนี้เนี่ย แล้วก็ รอ นี่ แล้วก็ให้เพื่อนจัดการไปแล้วก็ ครบเช่นเคย มันต้องมี อุ้ย เอ้า จะบอกว่าแตกแล้วนะเห็นเพื่อนรื้อเนี่ย เรียบร้อย เจอบิ้วเลยเหรอโคตรไว อะไรกันนี่ ยังไม่ถึงไหนเลยก็ แตกแล้วนะ สุดเกิน นี่แตกจริงด้วยนะ เรียบร้อยบ้านหลังนี้ ก็ น่าจะหมดแล้วนะพวกนี้ไปเนี่ย ตอนแรกก็เห็นมีแค่พวกสองพวกมันก็ โดนเรทไปเรียบร้อย ให้เราก็ค่อยหาดูแล้วกันนะถ้ามีก็ น่าจะได้เรทอีกเนี่ย เอาเรื่องเกิน ยังไม่ได้ทำอะไรก็แตกแล้วนะบ้านนี้เนี่ย เราดูตอนที่รื้อเผื่อว่าแบบมันยังอยู่ในบ้านแล้วก็ จะได้ยิง เต้ มันยังมีเตียงแถวนี้เหรอ เกิดมาได้เรื่อยๆเลยเนี่ย นี่จุกดีนักเข้าหัวเลย ตอนนี้ก็ น่าจะไม่เหลือบ้านและเซิร์ฟนี้มันก็แบบ ยังเงียบๆอยู่แล้วก็ไปไล่ raid ก่อนเลยแบบนี้ก็ ไม่น่าเหลือเลยครับเดี๋ยวค่อยหาดูแล้วกันเผื่อมี เมื่อกี้มันยังเกิดมาอยู่นะยังมีที่นอนอ่ะ ว้า ไปลงดูของบ้าง น่าจะไม่เหลือละ นี่ก็ว้า อันนี้ก็มาครบจริงแล้วนะไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย แล้วก็ รอยิงอย่างเดียว ของก็น่าจะพอได้อยู่เลยมั้งนี่ หิน เก็บมา เก็บทุกอย่าง แล้วก็เหล็ก เมื่อกี้เหมือนกับเรทโคตรง่ายเลยนะเห็นเรทแป๊บเดียวก็เจอบิวมันเก็บยังไงของมันวะเนี่ย ยังไม่ทันแบบได้ทำอะไรก็บ้านแตกแล้ว โอเคก็ วันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนก็ มาหาวิ่งไล่เรทเรื่อยๆเลยนะไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลยเนี่ย มาเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับทุกคนไว้เราก็ค่อยหาเล่นใหม่นะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนเลยครับบ๊ายบายครับไปละ